สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันในวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ ในวันนี้พบกันในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่นะครับ นำข้อที่ หนึ่งถึงหก นะครับแบ่งปันกับเราในเช้าวันนี้ ในเช้าวันนี้นะครับอยากให้หัวข้อ ในการแบ่งปันนะครับในหัวข้อที่บอกว่า หนึ่งใจเดียวกันนะครับ หนึ่งใจเดียวกัน ในบทที่สี่นี้เนี่ยนี้นะครับเราพบว่าสิ่งที่ ผู้เขียนหรืออาจารย์เปาโลเนี่ยได้นำเสนอให้กับผู้อ่าน นะครับในเมืองเอเฟซัสก็คือว่าเมื่อเขาทั้งหลายได้ถูกเรียกนะครับเข้ามาอยู่ใน กายเดียวกันนะครับก็คือมีความสัมพันธ์มี รู้จัก องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เขาได้รับความรอดเขาได้รับชีวิตนิรันดร์และเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในพันธสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับชนชาติอิสราเอล ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์เปาโลทรงเรียกร้องและให้ผู้เชื่อได้เข้าใจก็คือว่า เมื่อเขาได้เข้ามาแล้วนะครับได้เข้าสู่พันธสัญญาของพระเจ้าแล้วได้รับการทรงเรียกแล้วเขาก็ควรจะดำเนินชีวิตให้สมกับการที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเรียกเขาให้สมกับพันธกิจแห่งการคืนดีนะครับดังนั้นข้อที่หนึ่งนะครับจึงได้บอกว่าเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าถูกผู้ถูกจำจองเพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอวิงวอนท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับพันธกิจอันเนื่องมาจากการทรงเรียกท่านนั้น นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้ เรียกร้องนะครับดังนั้นนะครับมีทั้ง จิตใจที่ถ่อมลงนะครับมีจิตใจที่อ่อนสุภาพ มีความอดทนนะครับแต่ว่าในข้อที่สามเนี่ย สิ่งที่เปาโลได้นำเสนอนะครับผมอยากจะอ่านให้เราได้ฟังถ้อยคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ได้บอกว่าจงเพียรพยายามให้คงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันซึ่งพระวิญญาณทรงประทานนั้นโดยสันติภาพเป็นพันธนะ มีกายเดียวกันมีพระวิญญาณองค์เดียวกัน เหมือนมีความหวังใจอันเดียวกันเนื่องในการที่ทรงเรียกท่าน มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวความเชื่อเดียวบัพติศมาเดียวพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระบิดาของคนทั้งปวงผู้ทรง อยู่ เหนือคนทั้งปวงและทั่วคนทั้งปวง และทั้งในคนทั้งปวงนะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลทรง ย้ำให้กับผู้เชื่อในเวลานั้นได้เข้าใจนะครับดังนั้นพี่น้องครับในหัวข้อวันนี้ที่บอกว่าหนึ่งใจเดียวกันนะครับ สิ่งที่ปรากฏอยู่ในข้อที่สามถึงหกนะครับมีเหตุผลหลายอย่างนะครับที่ผู้เชื่อเหล่านั้นที่เขาเองจะต้องตระหนักว่าเขาทั้งละ เขาทั้งหลายนะครับ สามารถเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้นะครับเขาทั้งหลายสามารถมีเหตุผลเพียงพอที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับอย่างเช่นนะครับเมื่อจะเป็นการที่เขาเองได้เข้ามาเป็นกายเดียวกันกายเดียวกันที่ต้องสามัคคีกันที่จะต้องเสริมสร้างกันมีพระวิญญาณองค์เดียวกันนะครับมีความหวังใจอันเดียวกันตามที่พระเจ้าได้ทรงเรียกนะครับโดยการเป็นขึ้นมาจากองค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงประทานความหวังใจประทานชีวิตนิรันดร์และความหวังใจแห่งการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์นะครับ มีองค์พระผู้เป็นเจ้าเดียวกันนะครับมีความเชื่อเดียวกันมีบัพติศมาเดียวกันที่เล็งถึงเป็นเครื่องหมายในการเข้าส่วนในกับองค์พระเยซูคริสต์นะครับที่เขาเองจะเป็น ถูกสร้างขึ้นใหม่โดยพระเจ้านะครับ หมายของการความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับก็เพื่อเสริมสร้างนะครับคริสตจักรเพื่อจะนำไปสู่การเติบโตในทางของพระเจ้า สู่ความไพบูลย์ของพระเจ้าเพื่อจะนำชีวิตของเขานำสิ่งที่เขาได้ ได้รับการ ที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้กับเขานั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นของประทานความสามารถหรือสิ่งใดก็ตามก็เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่นเองนะครับดังนั้นในเช้าวันนี้ เรามีเหตุผลมากมาย ในการที่เราเองจะมีความเป็นหนึ่งใจเดียวกันนะครับโดยการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราเองจะ ผูกพันกันนะครับที่เราจะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะมีความรักสามัคคีต่อกันและกันโดยเฉพาะผู้เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าให้ความแตกต่างนะครับนำไปสู่การแตกแยกอย่าทำให้ความแตกต่างของแต่ละบุคคลจนทำให้เราลืมที่จะมองสาระความสำคัญในการที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเราและพระประสงค์ของพระองค์ก็คือว่าปรารถนาให้ผู้เชื่อเหล่านั้นมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองนะครับดังนั้นให้เราเรียนรู้ที่จะยอมรับซึ่งกันและกันเรียนรู้ในข้อแตกต่างเพื่อเราเองจะคงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตามเหตุผลต่างๆที่ปรากฏอยู่ในข้อที่สามถึงหกนั้นเพื่อเราทั้งหลายเองจะดำเนินชีวิตและเพื่อเราเองจะไปสู่เป้าหมายสูงสุดตามที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเราทั้งหลาย เข้ามาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้าก็คือการเสริมสร้างซึ่งกันและกันการดำเนินชีวิตไปสู่การเติบโตในพระเจ้าเข้าสู่ความไพบูลย์ของพระเจ้าและการถวายเกียรติแด่พระเจ้าสืบไปนั่นเอง ดังนั้นขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับที่เราเองจะมีความ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับเป็นหนึ่งใจเดียวกันในการดำเนินชีวิตเพื่อ ภารกิจของพระเจ้าเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับได้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาได้ทรงประทาน ความเข้าใจในฝ่ายจิตวิญญาณที่เราทั้งหลายเองจะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระเจ้าที่อาจารย์เปาโลได้เขียนถึงพี่น้องชาวเอเฟซัส เราพบว่าเมื่อพระเจ้าได้ทรงเรียกเขาเหล่านั้นเข้าสู่ครอบครัวของพระองค์เข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ เขาเองก็จะต้องตระหนักถึงชีวิตของเขาให้สมกับการที่พระเจ้าได้ทรงเรียก เราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเมื่อเราทั้งหลายได้รับพระคุณของพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิตถวายเกียรติแด่พระองค์ให้สมกับการทรงเรียกมีจิตใจที่ถ่อมลงมีจิตใจที่อดทนมีใจที่อ่อนสุภาพโดยเฉพาะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขอพระเจ้าทรงโปรดประทานความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เราเองจะมีหัวใจเดียวกันมีหนึ่งใจเดียวกันในการดำเนินชีวิตให้ถวายเกียรติแด่พระองค์โดยเฉพาะผู้เชื่อด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรด้วยเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าสวัสดีครับ